คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปเนี่ยหลายคนเขาอนุโมทนาบุญกันเพียบเลยนะครับแชร์กันในโซเชียลชื่นชมกันใหญ่หลังจากที่เจ้าของแบรนด์ฮาตาริบริจาคเงินครับทำบุญใหญ่เลย900
ค่ะ
ล้านบาทให้กับมูลนิธิรามาธิบดีเพื่อนำเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยกันต่อไปครับ นี่เป็นภาพที่ผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งเขามีการโพสต์นะครับเป็นเช็คธนาคารครับชื่อบัญชีของนายจุนวรรณวิทย์ประธานกรรมการบริหารบริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัดเป็นเจ้าของพัดลมฮาตาริที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละ
ค่ะ
เป็นบิลเรียกว่าเป็นเช็คที่สั่งจ่ายให้กับมูลนิธิรามาธิบดีจำนวนเงินอย่างที่เห็น
อา โอ้โฮ
ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับตัวเลขศูนย์เยอะขนาดนี้
ค่ะ
900 ล้านบาท แคปชั่นเนี่ยเขียนว่าการบริจาคที่ยิ่งใหญ่คุณจุนวรรณวิทย์เจ้าของพัดลมฮาตาริคนนี้ใจบุญจริงขออนุโมทนาครับพอโพสต์ไปแบบนี้หลายคนก็ชื่นชมมีการแชร์กันเพียบเลยนะครับบางท่านเห็นแบบนี้ บอกด้วยนะบอกว่าโอ้โหยิ่งเห็นแบบนี้ยิ่งอยากสนับสนุนแบรนด์ของฮาตาริเข้าไปใหญ่เลย
ค่ะ โอ้โฮคอมเมนต์นี้หลายโพสต์เลยนะคะเมื่อวานนี้ก็ไปนั่งดูในโลกออนไลน์มีคนบอกซื้อมาแล้วครับถ่ายรูปพัดลมมาด้วย
อ๋อสนับสนุนโอ้ขณะที่เพจ
ค่ะ
Facebook ของโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่าบริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัดโดยคุณจุนและคุณสุนทรีวรรณวิทย์และครอบครัวบริจาคเงิน900 ล้านบาทสมทบทุนนะครับ900 ล้านบาทนี้คือจะแบ่งเป็นโครงการต่างๆ
ค่ะ
คือโครงการปรับปรุงอาคารโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี160 ล้านบาท บริจาคสมทบทุนโครงการศูนย์การแพทย์รามาธิบดีศรีอยุธยา300 ล้านบาท และบริจาคสมทบทุนโครงการอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีและย่านนวัตกรรมโยธีเป็นจำนวนเงิน440 ล้านบาทนะครับ
อืม
นี่แหละฮะเงินส่วนนี้ก็จะเอาไปพัฒนาแล้วก็เอาไปช่วยเหลือผู้ป่วยกันต่อไปแน่นอนพอโครงสร้างพื้นฐานพอ
ค่ะ
facility ต่างๆมันดีขึ้นการบริการผู้ป่วยก็จะดีขึ้นตามไปด้วย
ค่ะ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ